อืม ลงทุนในกองทุนดีไหมใช่ไหม ถ้าถามผมนะ คนที่รักเงินผมมากที่สุดคือตัวผมเองฮะ คนอื่นเขาไม่ได้รักเงินผมเท่ากับผมหรอกฮะ เพราะงั้นผู้จัดการกองทุนน่ะ ถามว่าเขาจะรักเงินผมเท่ากับผมไหม ไม่ฮะ อันนี้ก็เลยเป็นคำตอบว่า ลงทุนในหุ้นหรือในกองทุนดีนะฮะ เพราะว่าผมเลือกที่จะศึกษาแล้วก็เอาเงินวางในหุ้นเอง มากกว่าที่จะไปเชื่อคนอื่นที่เขาอาจจะไม่ได้แบบรักเงินเราขนาดนั้นไง เขาได้เปอร์เซ็นต์หนึ่งมั้งรู้สึก ปีละเปอร์เซ็นต์หรือประมาณนี้แหละ ที่เป็นค่าไอ้ บริหารกองทุนน่ะ แบบคุณใส่ไปหมื่นเขาได้ร้อยแบบนี้ฮะ เออ ก็ลงเองดีกว่านะ ถ้าถามผมนะ แล้วก็ผลลัพธ์ก็ชนะตลาด แล้วก็ชนะกองทุนด้วย นะ เพราะว่าถ้าเป็นขาลงอะ ตลาดลงเละเลยฮะ กองทุนก็ลงเละเหมือนกันฮะ แต่ว่าถ้าเราเลือกหุ้นเองอะ เราเลือกถูกตัว มันจะไม่ลงยับเท่ากับของกองทุนไง เออ เพราะว่าหุ้นดีๆมันจะลงได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องปกติ แต่มันจะไม่ลงลึกกว่านั้น แต่ทีเนี้ยเราก็จะไปทะลึ่งใส่ไปตูมเดียวไง เราก็ค่อยๆทยอยใส่วางจุดใส่อะไรแบบเนี้ย มันทำให้ผลเอ่อตอบรับของการลงทุนดีกว่า ขนาดในตลาดหุ้นไทยนะ ที่ชนะมาเนี่ย แต่ถามว่ากำไรไหม ไม่กำไรฮะ ติดดอยฮะ บอกเลยนะฮะ ตลาดหุ้นไทยตอนนี้คือติดดอยฮะ แต่ว่าคุณจะได้ความรู้ที่ เอาตัวรอดได้ในตลาดหุ้นฮะ ทันทีที่เอาเงินใส่เข้าไปเนี่ย ความขวนขวายมันจะมาเองฮะ เพราะว่า เราต้องรักษาเงินก้อนนี้ของเราไว้ไง เออ ตลาดหุ้นเป็น zero sum game ฮะ zero sum game คืออะไร กำไรมาจากเงินของคนอื่น ทีนี้เนี่ย เราก็ต้องเหมือนไปแย่งชิงกับเงินคนอื่นอะ เป็นคนละ skill ละนะ ไม่ใช่ว่าเรียนเก่งปุ๊บจะเก่งได้ในตลาดหุ้น ไม่ใช่นะ เป็นอะไรที่ลองดูนะฮะ ลองศึกษาดู